ครับมาดูผมเขี่ยกองแล้วพี่น้องโอ้เสียงใหม่มาแล้วนี่เขี่ยมาแล้วนะครับทั้งพระทาง แล้วก็ฝึกวิชาไม่รู้สักองค์เลย ไม่รู้พระก็ซื้อได้ขอให้มีตังค์พอ <laughs> นะครับ อันนี้แท้แน่นอนแต่ผมไม่รู้ว่าเขาเล่นเท่าไหร่นะ อันนี้ผมจะเอาไปฝึกวิชาดูกระไหลทอง แต่ส่วนใหญ่ก็อาจจะเป็นพระที่อาจจะไม่เล่นกันราคาสูงแต่ว่าเราก็ไม่เป็นไรนะ เพราะว่าผมมา เขี่ยกองก็เกรงใจเขาก็ต้องอุดหนุนเขาบ้างนะครับท่านผู้ชมนะไม่ได้ซีเรียสมากนะครับ นี่ครับได้อะไรบ้างดูในตะกร้าผมก่อน ดูไปเรื่อยๆนะครับ ท่านอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์อย่างสุภาพนะครับ นี่ครับเวลาผมทำคลิปใหม่จะเด้งไปหาท่านก่อนใคร ทางด้านคนคุม Facebook หรือว่า AI ชอบให้ผมเขี่ยกองถ้าไม่เขี่ยกองเนี่ยไม่เปิดการมองเห็นเลยไม่รู้เป็นอะไรนะท่านผู้ชม อันนี้แหวนที่ไหนผมไม่ทราบนะครับนี่ ก็ถือว่าเก่าอยู่นะ แต่ผมไม่ได้ถนัดอันนี้มากมายก็เอาไปแค่ขายได้พอละขายไม่ได้ผมก็เก็บนะครับ เพราะผมก็วันนี้ผมไม่ได้วางนะวันนี้วันอาทิตย์นะครับ ที่สนามพระวัดกระทิงลายฝนตกมาตั้งแต่เมื่อคืนนะมั้งนะครับ เดี๋ยวดูพระในตะกร้าผมก่อนค่อยไปเขี่ยด้วยกัน นะครับเนี่ยเริ่มจับอะไรไม่ได้แล้วสักครู่นะ อันนี้ผมไม่ทราบที่นะ ผมมานั่งนี่ก็ลูกค้าก็มากันเยอะอยู่นะท่านผู้ชมนะ นี่ครับไม่แพงนะครับก็ซื้อได้อยู่แล้วครับพระเขี่ยกองถ้าเราไปเจอพระหลักพันหลักหมื่นแล้วก็จ่ายเท่าเดิมนะท่านผู้ชมนะ ถ้าเป็นองค์นี่ต้องดูดีๆก่อนเหมือนไปเช็คพระให้เขานะถ้าเป็นองค์นะแต่ว่าอย่างนี้ก็ราคาเขาแน่นอนอยู่แล้วนะครับไม่ต้องไปกลัวนะขอให้ดูทางเราพอ อันนี้ผมก็ไม่ทราบที่เป็นพระทางนะครับ ผมไม่ถนัดเนื้อชินเนื้อผงเนื้อชินเนื้อผงนี่ผมยังต้องฝึกอีกเยอะแต่แบบนี้เดี๋ยวผมไปขายวางเองนะครับอันนี้ก็พระทางนะครับนี่ อันนี้ก็พระทางเขาเรียกพระทางนะครับอย่างนี้รุ่นใหญ่ชอบนะเขาเรียกว่าชุดรับแขก <laughs> นะครับ อันนี้ค่าข้าวค่าน้ำมีสมเด็จผมไม่ค่อยได้เลยวันนี้นะ พระสมเด็จผมไม่ค่อยได้เลย อันนี้ผมจ่ายเงินไปแล้วนะครับตะกร้านี่ผมโอนเรียบร้อยนะครับสแกนจ่ายแล้วถึงอัดคลิปนะท่านผู้ชมนะ ก็มีประมาณนี้แหละอันนี้ไม่น่าจะ อันนี้ไม่น่าผ่านหรอกแต่ดูว่าผมไปดูงานเฉยๆนะว่างานเขาไปถึงไหนแล้วนะครับ อันนี้ไม่น่าผ่านหรอก ครับไม่เป็นไรนะผมสวดได้นะพระผมซื้อแล้วนะครับในตะกร้านี่ผมจ่ายเงินหมดแล้วนะ สวดพระตัวเองไม่เป็นไรหรอกอย่าไปสวดพระคนอื่นก็แล้วกัน <laughs> นะครับอันนี้ถ้าไม่ซื้อนอนไม่หลับเนี่ยผมก็ยังงงว่าเป็นพระที่ไหนเนี่ย แต่ผมคาดได้แค่นี้แหละนะครับ อันนี้ผมไม่รู้ว่าที่ไหนนะพิมพ์แปลกๆนะครับท่านผู้ชมนะ เดี๋ยวผมขอขยายนะครับ เดี๋ยวถ้าตัดก็คือตัดเลยนะเพราะว่าผมไม่นั่น อันนี้สักครู่นะครับท่านผู้ชมนะ ผมจะหาอะไรให้ชมอีกอ่ะเดี๋ยว นี่อันนี้ก็เนี่ยใครรู้ที่ครับเนี่ย พิมพ์ก็ถือว่าโอเคนะเขาเป็นเนี่ยเห็นไหมเขามีรอยแบบนี้แต่ว่าทองนี่ก็เก่าแล้วล่ะนะครับนี่แบบนี้แหละ ด้านในจะเป็นอย่างนี้ท่านผู้ชมนะครับ เดี๋ยวผมจะนี่เลยนะ หาเขี่ยกองก่อน อ่ะมาดูทางนี้ทีนี้ อันนี้เป็นหลวงพ่อเอียผมไม่ทราบปีไหนนะครับไม่ได้ซื้อไปนะครับ ดูเรื่อยๆนะครับ อันนี้ก็ปู่แหวนนะครับ ดูไปเรื่อยๆนะท่านผู้ชมครับ พระกองนี้ก็ถือว่าดีพอสมควรนะครับถือว่าโอเคเลยนะพอขายได้แน่นอนอย่างเงี้ยนะครับ โอ้โหนี่พระที่ไหนเนาะนี่เนาะ เดี๋ยวผมต้องดูอีกรอบหนึ่งนะเนี่ยตรงเนี้ยนะ อุดหนุนน้องเขาก็พอสมควรแหละนะครับท่านผู้ชม ก่อนจะทำการอัดคลิปอะไรก็ต้องอุดหนุนเขาก่อนนะ เพราะว่าเราก็เกรงใจเจ้าของพระด้วยเนาะนะครับ หลายคนมาแซวผมอยู่เห็นสาวๆขายไม่ได้เลยมึงนั่งเลยบอกกันโอ้โหไม่ใช่อย่างนั้นนะครับท่านผู้ชมนะ ถ้าผ้ากองไหนที่ว่ามีผ้าบ้านอะไรผสมหรือว่าอะไรผมถึงจะนั่งนะครับไม่ได้ว่าสาวๆนั่งแล้วก็มานั่งอย่างนั้นนะครับ แซวผมใหญ่เลยท่านผู้ชมนะครับ เดี๋ยวทางบ้านจะไม่ให้ผมมาซื้อขายผ้านะครับ <laughs> เนี่ย ซื้อจริงครับผมซื้อจริงครับซื้อแน่นอนครับตะกร้านี้ เดี๋ยวตะกร้านี้ดูซ้ำอีกรอบนึง เดี๋ยวพี่ขอถุงเดี๋ยวพี่ใส่เองก็ได้ครับ ไม่เห็นหน้าใครแล้วครับเอาอีกถุงหนึ่งครับ โอเค
พี่ถุงละ20
น้องเขาบอกว่าถุงละ20น้องเขาอัธยาศัยไมตรีดีมากนะครับมาได้เลยนะครับ ก็มาเขี่ยกันตามธรรมดาแล้วอุดหนุนน้องเขาบ้างนะครับ ดูไปเรื่อยๆนะท่านผู้ชมนะกองนี้เดี๋ยวผมพยายามยกเร็วๆนะทีนี้นะครับ นะครับยกเร็วๆนะเพราะว่าเวลาจะหมดก่อนนะครับ อ๋อนี่ โอ้โหอันนี้เป็นยังไงบ้างครับเหรียญนี้ผมไม่ได้เช่าไปนะเหรียญนี้ผมไม่ทราบว่าปีไหนนะครับ แต่ก็ถือว่าโอเคอะนะครับแต่ว่ากระไหลวิ้งวิ้งเลยนะ ผมยังไม่ทราบว่าที่ไหนนะครับ ดูไปเรื่อยๆนะครับ ผมจะหาจังหวะอัดคลิปนานแล้วแต่ว่าพอดีพวกกันแซวกันอยู่นั่นแหละนะผมเลยไม่มีโอกาสจะอัดคลิปเนี่ยผมก็เลยนั่งนานเนี่ย ตอนแรกผมจะเอา100 เดียว ไปไปมาๆเต็มตะกร้าแล้ว นะครับก็ไม่ว่ากันก็ถือว่าอุดหนุนกันไป วันนี้ผมไม่ได้วางด้วยนะครับวันนี้ไม่ได้วางเลยนะครับเดี๋ยวผมขอลุกนะ เดี๋ยวผมขอลุกก่อนนะครับ อันนี้ที่ไหนไม่ทราบนะครับ พยายามที่จะอัดเร็วๆนะท่านผู้ชมนะอันนี้ใช่ปุ๊บโอ้โห โอ้นี่เดี๋ยวผมต้องคุยอีกรอบนึงนะเดี๋ยวผมขอก่อนนะ อันนี้ผมจะดูอีกรอบนึงนะเดี๋ยวแป๊บนึงนะเดี๋ยวพี่ยังไม่ได้ซื้อนะแป๊บนึงนะขอดูอีกรอบนึงนะเพราะว่าผมไม่ได้ส่องรุ่นนี้ต้องส่องดูดีๆก่อนนะครับ เพราะว่าผมเคยขายได้อยู่ลักษณะนี้ไม่มีใครซื้อเลยเหรอ เดี๋ยวดูก่อนนะครับนี่แบบนี้เลยเดี๋ยวขอขยายนะครับดูมุมกว้างๆนะ นี่ครับนี่กองนี้นะครับ นี่กองนี้นะท่านผู้ชมนะ ก็เคลียร์กันไปนะครับ เอาอุดหนุนพอสมควรแหละตอนแรกว่าจะ 3-4 องค์เนี่ยไปไปมาๆเนี่ยโหนั่งนานนะครับ ถ้าเขี่ยกองเนี่ยผมต้องนั่งนะทุกวันนี้นะท่านผู้ชมนะ ถ้าไม่นั่งนี่ไม่ไหวนะท่านผู้ชมเพราะว่าก้มๆเงยๆมันปวดหลังปวดตานะครับนั่งนานไม่ได้ก็คือถ้าไม่ได้นั่งนี่ก็คือเขี่ยได้ไม่นานนะ เขี่ยได้ไม่นานถ้าไม่นั่งนี่ดูดิครับท่านผู้ชม นี่บ้านๆเลยนะครับ นี่ถือว่าบ้านๆเลยนะครับ ถ้าเราไม่นั่งเขี่ยได้ไม่นานอันนี้ก็ดูดีนะเนี่ยที่ไหนไม่รู้นะครับโอ้โหปึกปักเลยเนี่ยเดี๋ยวผมมาดูอีกรอบหนึ่งก่อนเผื่อผมได้สักช็อตหนึ่ง นะครับ พยายามหาก่อนนะโอ้โหดูดิครับพี่ๆเพื่อนๆนะครับ อันนี้ที่ไหนไม่รู้นี่บ้านเก่าเสาโยเลยบ้านนี้น่าจะได้หลายตังค์นะคนไหนเข้าไปเนี่ย นะครับ อันนี้อะไรเอ่ยโอ้นี่หลวงพ่อคูณนะครับ นี่คือหน้าผ้าเขาผสมกันมาก็ถือว่าโอเคเลยนะครับ นี่ครับนี่ครับผูกค่ำนะครับมีผ้าหลากหลายนะ โอ้โหนี่ปึกปักนะครับ ดูไปเรื่อยๆนะท่านผู้ชมนะครับดูไปเรื่อยๆนะครับ อ๋อลูกพี่ผมมานะครับผมนึกว่าสาวๆที่ไหนลูกพี่ผมเองนะครับ เดี๋ยวนะโอ้นี่หลวงปู่ขาวหรือเปล่าเนี่ย รุ่นสุดท้ายเดี๋ยว วางไว้นี่ก่อน แอบก่อนแอบก่อนเผื่อได้สักชุดหนึ่ง เดี๋ยวผมจะเอาให้เต็มที่เลยนะวันนี้นะหมายความว่าจะเอาให้แบบตัดคือตัดนะครับผมปกติผมจะทำ5 นาทีนะ โอ้โหนี่ที่ไหนเนี่ยดูสิครับหน้าผ้าเขานะครับ นะครับ นี่ที่ไหนผมไม่ทราบเดี๋ยวค่อยดูอีกรอบนึงนะ เพราะว่าผมอุดหนุนเขาเยอะพอสมควรแล้วล่ะ โอ้โหนี่ตะกรุดด้วยนะครับนี่ตะกรุด นี่ตะกรุดเดี๋ยวผมว่าจบที่ตะกรุดนี่แหละนะเดี๋ยวผมดูอีกรอบนึงก่อนนะ สาวๆอยากออกกล้องไหม คนดูเป็นแสนนะไม่เนาะโอเค แซวน้องเขาก่อนนะครับ โอเคนะครับท่านผู้ชมนะท่านอย่าลืมนะครับผมบอกว่าท่านอย่าลืมนะอย่าลืม กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับกดไลค์กดแชร์นะครับคอมเมนต์อย่างสุภาพนะคลิปของผมจะเด้งไปหาท่านก่อนใครๆนะครับนะ ก็ส่งกำลังใจง่ายๆก็ประมาณนี้แหละครับพี่นะท่านผู้ชมทั้งหลายนะก็ขอให้ทุกท่านร่ำร่ำรวยๆนะครับเดี๋ยวจบด้วยตะกรุดอันนี้นะครับสวัสดีครับร่ำรวยนะครับสวัสดีครับ